สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยในการงัดนะครับตะปูที่มันหัวจมอยู่ในเนื้อไม้นะครับ ก็ปกติถ้าเราจะแกะไม้เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะต้องตีหรือว่างัดเอานะครับ มันก็อาจจะทำให้ไม้ของเราเนี่ยแตกได้นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ผมขอเรียกว่าชแลงงัดตะปูก็แล้วกันนะครับ เป็นของ Dewalt นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับก็มีคุณสมบัติที่จะช่วยงัดตะปูที่หัวจมนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่านะครับยังทำให้ไม้ของเราเนี่ยมีความเสียหายอยู่นะครับ แต่ก็จะน้อยลงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูรีวิวกันนะครับ วิธีการใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ส่วนแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก่อนนะ ปากที่มีลักษณะเหมือนชแลงแบบนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งัดตะปูที่มันจมอยู่ในเนื้อไม้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานตัวนี้นะครับ ให้เราเนี่ยนะครับดูว่าแนวของรูตะปูอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็ทำการขยับไปสักหนึ่งเซนนะครับ จากนั้นให้เราจับนะครับตัวนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการตีนะครับบริเวณตรงนี้เลยนะครับ ตีลงไปนะครับ เมื่อเราตีตรงนี้ลงไปแล้วนะครับ ให้เรา มั่นใจว่าตีลึกไปพอที่จะอยู่ใต้หัวตะปูนะครับ จากนั้นให้เราเริ่มเอียงนะครับ เอียงตัวนี้เนี่ยนะครับ เอียงตัวนี้ขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วจะตีต่อนะครับ ตีต่อไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเอียงไปเรื่อยนะครับ จนมั่นใจว่าไอ้ตัวตัวร่องตรงนี้นะครับ มันไปอยู่ใต้หัวตะปูนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยค่อยๆงัดนะนะครับ งัดนะครับ งัดแล้วก็ตี ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะสามารถที่จะงัดตะปูตะปูเนี่ยตัวนี้นะครับ ออกมาได้แบบนี้เลยนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
ห่างสักหนึ่งเซนนะครับจากนั้นวางไอ้ตัวนี้นะครับเกือบจะตั้งฉากเลยนะครับแล้วก็ตีลงไปก่อนให้ลึกลึกพอที่จะไปอยู่ใต้ตัวตะปูจากนั้นเราก็ค่อยงัดตัวนี้นะครับขึ้นมาให้เอียงนะครับแล้วก็ตีต่อตีต่อเรื่อยจนมั่นใจว่าไอ้ตัวร่องเนี่ยอยู่ใต้หัวตะปูแล้วนะครับเราก็ค่อยงัดขึ้นมานะครับ
นี่นะนี่แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการใช้งานตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ใช้ในกรณีที่หัวตะปูเนี่ยมันไม่จมลึกมากนะครับ แบบเนี้ยนะครับ สามารถที่จะใช้ได้นะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะเห็นว่ามันมันมันมีองศาที่เยอะนะครับ ดังนั้นนะครับ การใช้ก็หลักการเดียวกันเลยนะครับ ให้เราทำการนะครับ ตอกนะครับ ที่หัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอก นี่ครับ จนมั่นใจว่าไอ้ตัวร่องเนี่ยนะครับ อยู่ใต้หัวตะปูนะ เราก็ดันขึ้นมานะครับ เพื่อดันขึ้นไม่ไหวนะ ตรงนี้เราสามารถที่จะตีได้นะ ตีตรงนี้ก็ได้นะครับ ตีอย่างนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็จะดันขึ้นมาเห็นไหม ครับ เราก็สลับนะครับ เอาฝั่งนี้มาดึงแทนก็ได้ แบบนี้ครับ ปึ๊บเนี่ยครับ หัวตะปูก็จะโผล่ออกมาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ อีกส่วนหนึ่งส่วนสุดท้ายนะครับ ที่เราสามารถใช้งานเจ้าเครื่องนี้ได้นะ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ได้คือตรงนี้นะครับ ที่เป็น ท่อคมๆเนี่ยครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี เฉียงๆออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะใช้ในการนะครับ ระเบิดผิวไม้นะที่อยู่โดยรอบๆของไอ้ตัวรูตะปูที่ เนี่ยครับที่ตอกลงไปในเนื้อไม้นะครับ เราจะเอาตัวเนี้ยรูนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ รอบครอบครอบไประหว่างตัวตะปูเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเนี่ยทำการเอาค้อนนะครับ ค้อนเนี่ยตีที่นี่ได้เลยนะครับ ดูนะครับ ตีได้เลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะ มันจะทำให้เนื้อไม้เห็นไหมครับ ที่อยู่รอบตะปูเนี่ยนะครับ กระเด็นออกมานะ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นเห็นตัวตะปูมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีนี้ผมจะบอกว่ามันจะทำให้ไม้ที่อยู่รอบเนี่ยไม่แตกนะ แต่ว่ามันจะเป็นรูแทนนะครับ จากนั้นเมื่อเราเห็นตัวตะปูแล้วนะครับ เราก็เอาตัวปากชแลงเหมือนเดิมเนี่ยครับ เข้าไปนะ นี่นะครับ ก็จะสามารถงัดตัวตะปูเนี่ย ขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะรูออกมาแบบนี้ ตรงนี้เราสามารถที่จะโปะได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ
ก็สุดท้ายเลยนะครับ สรุปเลยนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นตัวที่จะช่วยนะครับในการดึงตะปูนะครับในหน้างานต่างๆนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการแกะไม้พาเลทอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นเรื่องของการ แกะผนังไม้อะไรต่างๆเนี่ยก็ลองไปดูนะครับว่าตัวนี้จะสามารถใช้ในงานของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนใครสนใจนะครับในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับของ Dewalt ที่ผมซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ที่ผมซื้อมาไว้ให้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ